กรวดน้องกรวดน้ำ น้ำกับแก้วไม่มีประโยชน์อะไร ให้เขาทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์มันจะเป็น มันไม่เกิดประโยชน์มันมันจะได้ผลอะไรอยู่ มันไม่ได้ผลตามที่ศาสดาบัญญัติโยมบอกเนี่ยประเพณีเขาทำเขาทำแล้วมันไม่ได้ผลนะ แล้วถ้าประเพณีเขาบูชาไฟอ่ะ ใช่ไหมบูชาน้ำอ่ะ แล้วถ้าโยมไปอินเดียจะโยมจะเจออีกกี่ประเพณีอีกเป็นร้อยเป็นพันประเพณีแล้วโยมหัวหมุนตายเลยจะทำยังไงเอาของใครดีวะเนี่ย มันจะงงอะนะอืม แล้วโยมไปสิบหมู่บ้านมันก็สิบแบบ เขาจะเอายังไงมีแต่เราเนี่ยกำลังทำให้เขาตาสว่าง นะ บอกพระศาสดาตรัสอย่างนี้และได้ผลจริง ช่วยกันนั่งสมาธิ ละนิวรณ์ห้ากามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา จะเป็นจิตที่มีกำลัง เหมือนน้ำเนี่ยไหลลงจากภูเขาไม่มีซอกซอยซ้ายขวาซึ่งเป็นเปรียบเหมือนนิวรณ์ น้ำจะเป็นน้ำที่มีกำลัง จิตเมื่อละนิวรณ์ห้าเป็นจิตมีกำลังก็น้อมเอาไปทำได้ทุกเรื่อง อยากจะแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลก็ทำได้ นะนิยมต้องสอนเขาอย่างนี้เข้าใจไหม นี่คือได้ผลจริงตามที่ศาสดาบัญญัติ ไม่ใช่ทำตามๆกันมาทำไปแล้วไม่ได้ผลไปทำเพื่ออะไร ใช่ไหมอ่า รักษาอริยประเพณีที่ได้ผลจริงบอกเขาเลยเนี่ยสุตตะต้องเยอะไง